สวัสดีค่ะ วันนี้จูนนะ ได้ทำการหนีผู้จัดการไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราแอบเอาตัว <laughs> Mu-X หนึ่งจุดเก้า ที่เรามีเนี่ย เป็นตัว Ultimate นะคะ เราจะเอาออกมาเที่ยวกันแบบขอขอผู้จัดการแล้วแหละ แต่แบบ ขอแอบหน่อย ขอแอบมาเที่ยวหน่อยนะ วันนี้ เรามาดูกันว่าจูนจะพาไปไหน คือตั้งใจว่าจะตามรอยของเพจอีซูซุเมืองนนท์เขามีร้านกาแฟลงทุกวันอาทิตย์ แต่จูนอะ ก็อยากจะแบบว่าอยากจะกินกาแฟแล้ว เออไป search ๆหาดูก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้แถวโชว์รูมใกล้ๆจังหวัดนนท์เรานี่ เดี๋ยวเราขับเที่ยวกันแล้ววันนี้จูจะแนะนำบางอย่างที่ลูกค้าก็ถามมาว่าเออตรงนี้ใช้ยังไงอะไรใช้ยังไงนะคะ จูนพอรู้อะไรเดี๋ยวจูนจะบอกเนาะแล้วก็ขับจริงกันไปเลยไปด้วยกันเลยนะคะ อ่าตอนนี้จูนหนีผู้จัดการไปสำเร็จแล้วนี่โชว์รูมอยู่ฝั่งตรงข้าม เมื่อกี้ยูเทิร์นมานะคะ วงเลี้ยวของ Mu-X เนี่ยมันแคบมากสำหรับจูนที่ขับเอ่อรถเก๋งเนี่ยคือมันเหมือนกันเลย ขับง่าย ตอนนี้ปรับเบาะ จูนชอบตรงแบบว่ามันปรับได้แปดทิศทางเป็นไฟฟ้า เป็นไฟฟ้าหมดเลย ฝั่งคนขับนะคะ เป็นไฟฟ้าปรับระดับได้แปดทิศทาง เพราะตัวนี้เป็นตัว Ultimate เนาะ ตัวนี้ระบบ Air d a s ของเขานะ เมื่อกี้มีรถตัดหน้า คือเขาก็จะเบรกแบบเบรกให้อัตโนมัติด้วย แต่ตัวจูนเนี่ยก็พยายามขับแบบระมัดระวังหน่อย เพราะเราก็แอบหนีผู้จัดการออกมาเที่ยวเนาะ Auto brake hold ตื้อดื้อ อ่า ตอนเนี้ย auto brake hold จูนเปิดละใช้งานอยู่ เดี๋ยวมาดูว่ามันใช้งานยังไงในรถสถานการณ์ที่แบบรถติด ตัวเองเราคุยว่ารถติดมาก ช่วยติดหน่อยแล้วจะโชว์ auto brake hold ของ Mu-X หน่อย auto brake hold นะคะ จะทำงานตอนที่เราอยู่เกียร์ D เกียร์ D แล้วเราเหยียบเบรก คือจูนเป็นคนไม่ใส่เกียร์ว่างเวลาเข้า อ่า เขาเรียกอะไรอะ รถติดอะค่ะ แต่ทีเนี้ยเป็นคนที่พอมันได้ใส่เกียร์ว่างเนี่ย เราก็จะไม่ได้ระวังในการแบบ เออ เราเผลอเลอหันไปไหน ปล่อยเท้าลง ปล่อยเท้าออกไปอย่างเงี้ย รถเคลื่อนที่ กดเปิด auto brake hold ปึ๊บ เขียว ปึ๊บ ปึ๊บ ปล่อยคันเร่ง นี่คือเกียร์ D นะคะ เอาเท้าออกได้เลย เอาเท้าออกได้เลยนี่ ตอนนี้คือ เราสามารถเต้นได้ ไฟแดงอีกนานเลย <laughs> แยกแครายนะคะ เป็นแยกที่รถติดที่สุด เดี๋ยวมาดูตอนรถเคลื่อนตัวกัน เราก็แตะคันเร่งนิดหน่อยนะคะ แล้วก็รถก็จะสามารถ ไปได้โดยที่เรา ไม่ต้องไปกดปุ่มอะไรอีกแล้ว ปล่อยให้มันเปิดออโต้ไป แต่ตอนนี้ไฟเขียว ก็ยังไม่ไปนะคะ เขาติดอะไรกัน ไปเนี่ยเหยียบนิดนึงก็ไปได้แล้ว ทำไมเขาถึงติด เออตอนนี้แดงอีกรอบนึงแล้วค่ะ แดงอีกรอบแล้วจูนยังไม่ได้ไปเลย อันนี้เสียงร้องที่ดังเพราะว่า จูนไปใกล้คันหน้ามากเกินไป อ่า ช่วงนี้โควิดเนาะ จริงๆจูนก็ไม่ได้อยากจะไปร้านอาหารข้างนอกหรือพาไปไหนที่แบบคนเยอะๆอะ แต่เดี๋ยวนี้ในการใช้ชีวิตเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน อืม ดำรงชีวิตอยู่กับมันให้ได้นะคะ ก็เราก็ใส่แมส พกเจลแอลกอฮอล์ไป แล้วก็ วันนี้ก็เหงาๆหาเพื่อนไปสักคนนึง จะไปหาเซลล์ เฮ้ย เจลคนไหนดีนะ วันนี้น้องเขาไม่ได้เป็นเวรที่โชว์รูม แล้วเขาก็จะอ่ะว่างวันนี้ตอบลูกค้า อ่า เรามีระบบตอบลูกค้าออนไลน์ คือลูกค้าทักจองก็คือสามารถจองออนไลน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้อง walk in ก็ได้ แต่ถ้าใครอยากเห็นรถตัวจริง ก็สามารถ walk in ได้เข้ามาที่โชว์รูม อยู่ตรงแครายนี่เองค่ะ Isuzu Auto Center นะคะ แครายเลย เลยปากทางโรงพยาบาลบำราศมานะคะ ก็จะเจอเลยซ้ายมือ แต่ทีเนี้ยจองออนไลน์ก็สามารถทำได้ ขอดูโปรได้ใน inbox ได้เลย วันนี้น้องเขาไม่ได้เข้าโชว์รูม เราก็จะแอบไปรับเขาไปนั่งจิบกาแฟลองสอบถามดูเกี่ยวกับรถ Mu-X ที่เราขับมาว่าน้องจะให้ข้อมูลอะไรกับเราได้บ้าง ค่ะ วันนี้เราก็มาถึงร้านกาแฟที่จูนตามรอยมาแล้วนะ เอ้ย เมื่อกี้เห็นแบบๆปะนะ มาเจอกับน้องเซลล์ที่จูนพูดไว้เลยมา ใครครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ แนะนำตัวหน่อย
ที่ปรึกษาการขายค่ะ อุ้มอุ้มค่ะ หรือว่าที่ลูกค้าทุกท่านเรียกกันนะคะ อุ้มอุ้มอีซูซุประเด็นเมืองนนท์ค่ะ
เราก็มาร้านกาแฟที่ตามรอยมาจากเพจอีซูซุเมืองนนท์เนาะ
เพจ ใช่ ก็คืออยากรู้ว่าแอดมินนะลงลงร้านไหนก็บอกเด็ด เด็ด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 ทุกร้านก็เลยจะมาดูว่าเด็ดจริงไหมนะคะ
เด็ดจริงไหม อ่าโอเค แล้วร้านนู้นน่ารักมากดู
ใช่ ร้านน่ารักมาก
เอ้ยยะ วันนี้ก็คือจะอัดกันแบบเรียวๆอย่างนี้เลยเนาะ
นี่ ใช่ก็คือไปอย่างเงี้ยแหละ
ไม่มีไม้เซลฟี่ ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่มีอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้น
จะทำทำ talk แบบว่าทั่วไปจริงๆ เดี๋ยวเรามาคุยกัน เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟกันนะ
ได้ไปเลยค่ะ กินอะไรดีวะพี่จูนสั่งน้ำอะไรนะ น้ำมะพร้าว
อเมริกาโน่น้ำมะพร้าว
เอาอันนี้เป็นอีกแก้วหนึ่งเป็นน้ำตาลมะพร้าวอะค่ะ อเมริกาโน่ได้ค่ะ เดี๋ยวสแกนจ่ายนะคะค่ะ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเลย ได้แล้ว
อ๋อ อันนี้น้ำมะพร้าวเหรอคะ ว้าว นี่ของเขา คนน่ากินมาก อ่าของน้องอุ้มอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
อ๋อปกติกินกาแฟดำไหม
กิน กินทุกอย่างที่แบบเป็นของ
ของฟรี
ของฟรีค่ะ ของฟรีได้
เรานี่ อ๋อลูกค้าก็ชอบแบบเซลล์แถมหน่อยแถมหน่อยเราก็ชอบของฟรีลูกค้าก็ชอบของฟรีเราก็จะจัดโปรดีๆให้ลูกค้าตลอด
ใช่ ก็ชอบของฟรี
นี่เข้าเรื่องได้ไงเนี่ย อ้าวน้องอุ้ม
อันนี้ก็อยู่บนรถแล้วนะคะ หลังจากที่เราไป ดื่มกาแฟเนาะที่เราจะใช้คำว่าทานติดมากเลย ดื่มกาแฟนะคะก็
<laughs>
เด็ดเด็ดเด็ดโอเคเชื่อเชื่อแอดมินแล้วนี่ก็อร่อยค่ะนี่นะคะ
ใช่ไหมอร่อยไหม ร้านเอเธอร์
ร้านเอเธอร์เนาะก็ไปติดตามกันได้นะคะ
ใช่
ตามตามแอดมินของเราไปดูได้
คือในส่วนของกาแฟเนี่ยที่ทางจูนกับอุ้มไม่ได้ถ่ายมาเยอะเพราะว่าทางเพจอะเขาลงไปแล้ว
ใช
อ่าถ้าใครอยากดูแบบเออเป็นรูปอย่างเงี้ยดูทางเพจได้เลยทีเนี้ยเราก็มาคุยกันเรื่องรถไหมเพราะเราขับรถอยู่ตอนเนี้ย
่ ใช่ค่ะ ก็เลยเพราะเนื่องจากว่าพี่จูนเป็นคนขับเนาะอันนี้บอกก่อนว่า ก็เลยพี่จูนจะไม่สามารถเข้ากล้องได้เยอะเหมือนตอนเปิดคลิปแรกๆเพราะว่าอุ้มมาแล้วนะคะ
อ่า <laughs>
<laughs> ก็เลยแบบขอซีนเขามาเนาะก็ตอนนี้ก็ขับอยู่นะคะ ถนนก็เป็น เดี๋ยวจะพาไปดูการเลี้ยวของรถ Mu-X ที่เคลมว่าวงเลี้ยวนั้นแคบมาก
ใช่ไหนดูซิว่าครั้งนี้จะพ้นเลยไหมเนี่ยแต่ว่ามันมีถนนทำอยู่อะ
เนาะ อืม ตรงนี้จะเป็นถนนทำค่ะ
แต่ว่า
เดี๋ยวเราจะไปทดสอบโค้งที่
ไหนดูซิ โอ้ ยมันพ้นจ้า
เอาพ้นจ้าเขาเขาเคลมมาเลยนะว่าตัวเขาเนี่ยวงเลี้ยวแคบที่สุดในตระกูลของ พี พี วี
อ๋อ
อืม
จริงๆแล้วขามาเนี่ยตอนที่หนีผู้จัดการออกมา จูนเอายูเทิร์นมาแล้วแหละแต่ว่าก็จะพูดถึงแต่ไม่จำไม่ได้ว่าตัวเองพูดถึงแบบได้ครบถ้วนไหม
อ่า อืมอืม
โอเค วงเลี้ยวแคบใช้ได
วงเลี้ยวแคบ้ใช้ได้ อันนี้ขับมารถเป็นยังไงบ้างคะพี่จูนส่วนใหญ่ลูกค้าชอบถามอย่างเงี้ยอ่าถามพี่จูนเลยละกันเปลี่ยนบทบาทเนาะก็
เนาะก็ถ้าเกิด อ่ะเดี๋ยวก่อน
พี่จูนก็ รู้สึกแบบรถโครงอะไรบ้างไหมอ่ะ
เออ
คำถามยอดฮิตของ Mu-X เลยนะรถโครงไหม
ไม่ไม่โครงเยอะอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าไม่ไม่ไม่โกหกกันเนาะเพราะว่าจูนอะเป็นไม่ใช่ผู้หญิงตัวเล็กแต่ขับรถคันนี้อ่ะก็ดูตัวเล็กนิดนึงก็รถมันกว้างนี่เนาะแล้วมันเป็น
อ่า อืม เออ
เหมือนมีมอเตอร์ไซค์มาข้างๆมันก็จะดังถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่าอันนั้นก็อยู่ในส่วนของเป็นแบบระบบความปลอดภัยของ Mu-X อยู่แล้ว
ใช่ เขาจะมีถ้าในรุ่นที่เรากำลังนั่งกันอยู่ตอนนี้ค่ะ Mu-X เนาะเขาจะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ รุ่นเนาะ Active นะคะ Luxury แล้วก็ Elegant เนาะ Elegant เนี่ยแบบเป็นรุ่นที่แบบที่หนึ่งในดวงใจใครหลายคนแล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็น
ยอดฮิตเลย
Ultimate ที่เราขับกันอยู่ ก็คือในเรื่องของกล่อง a i r นะคะ ก็จะมีในเฉพาะรุ่น Ultimate เท่านั้น อันนี้ต้องแจ้งลูกค้าเลยว่าในรุ่น Ultimate เท่านั้นถึงจะมีกล่อง a i r ตัวนี้เพิ่มเข้ามา
ตอนนี้ Elegant นี่มี สามจุดศูนย์ แล้วใช่ไหมคะ
มีค่ะ แล้วก็ fierce กว่านั้นคือมีสีขาวมุก
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาลูกค้าก็ชอบ
โอ้ก็สียอด ยอดที่คนก็ถามแหละใช่ไหมถ้าตัวเริ่มตอนนี้ตัวเริ่มต้นมีมีด้วยไหมคะ
ใช่ ตัวเริ่มต้นก็มีสีขาวมุกค่ะ
อ๋อ
อืม
เลย
เนี่ยอย่างมอไซค์ย้อนสอนมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ยถ้าเรามีถ้าเราสามารถสลับกล้องไปให้ดูได้นี่ลูกค้าตกใจแน่นอนค่ะเพราะว่าพี่เขาขับมาอย่างนี้เลยค่ะย้อนสอนมา <laughs> เนาะก็ในเรื่องของกล่องแอร์ดานี่ก็คือความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะรุ่นนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดหลัง สี่ จุด อันนี้พี่จูนก็จะกำลังหาโค้งที่จะทดสอบให้ลูกค้าดูนะ
จริงๆก็หลายโค้งแล้วแหละ
หลายโค้งแล้วแหละแต่แบบว่า
อ่า
ยังไม่เจอโค้งที่สวยโค้งที่ใช่นะคะ ไหนลองดูซิสักโค้งหนึ่งแล้วก็พี่จูนพี่จูนชอบชอบชอบอะไรในตัวนี้มากที่สุด
ตอนนี้จะชอบตัว auto brake hold
อื
คือคือเป็นคนที่ติดเอ่อเข้าเกียร์
ม
D ตอนจอดรถเอ่อไฟแดงอยู่แล้ว
อืม
เป็นคนที่ไม่ยอมไม่ยอมปล่อยเกียร์ว่างอ่ะอืมเหมือนเหมือนเราติดอย่างเงี้ยแล้วพอดีว่ามันเหมือนมีจังหวะที่พี่อะ เอาของอย่างเงี้ยก้มเอาของสรุปแล้วคือเราสามารถปล่อยเท้าได้เลย
อื
ปล่อยได้เลยไม่
ม
ไม่ต้องแบบไม่ต้องเหยียบไว้แล้วอะไม่ต้องเหยียบตัวเบรกไว้แล้ว
อ่ะเข้าใจ
ใช่รถหยุดนิ่งเลย
อืม
แล้วพอจะเคลื่อนตัวอย่างเงี้ยเราแค่เหยียบคันเร่งหน่อยเดียว
ก็ไปแล้ว
รถไปเลย
ใช่ก็
เยี่ยม
auto brake hold ก็พี่จูนว่าเป็นสิ่งที่ชื่นชอบมากก็เป็นอย่างหนึ่งของจุดขายคันนี้เหมือนกันนะคะ
แล้วลูกค้าถามเยอะไหมคะ auto brake hold อะ
ถามเยอะนะเพราะว่าเป็นสิ่งที่บางท่านน่ะอย่างพี่จูนอย่างเงี้ยคุณผู้หญิงนะชอบมากเลยเวลามาซื้อ MU-X อย่างหนึ่งคือสรีระเราเนาะผู้หญิงเราอะคือเทียบกับผู้ชายแล้วยังไงก็โอเคไม่เท่าเขาใช่ไหมก็จะค่อนข้างที่จะห่วงเรื่องอะไรพวกนี้แล้วก็เหมือนที่พี่จูนชอบเป็นไม่ชอบเหยียบเบรกเหยียบอะไรไว้บ้างเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดขายของ MU-X เราก็จะ เป็นอันนี้ก็เออคือตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ เบรกเขาเรียกว่าอะไรนะเบรกมือไฟฟ้า
อ๋
อ่า
อเวลไฟฟ้าใช่ใช่ใช่
เพราะ อุ้มอะ ขับ ดีแม็กมาใช่ไหมของที่บ้านก็คือเป็นรุ่นเก่านี่แหละคือเซลล์ก็ใช้นะไม่ใช่ไม่ใช้แต่จะบอกว่าเซลล์ไม่ใช้จริงก็ที่บ้านขับ ดีแม็กใช่ไหมเวลายกเบรกมืออะพี่จูนเอื้อเอื้อเอื้อรุ่นเก่าอ่ะ
แขนแขนเราแบบโอ้ยโอ้ย
ก็นี่คือกล้ามข้างนี้นะคะขึ้นแล้วเนาะแต่พอมาเจอ MU-X ก็แบบว่าแค่แค่ยกขึ้น
เอานิ้วเอานิ้ว
นิ้วนิ้วตรงนี้จะ
งัดขึ้นจบ
จบแล้วเนาะนี่
เออไม่ไม่ไม่เกะกะลกที่อะไรแล้ว
ไม่ค่ะแล้วก็ตัวนี้เขาคอนโซลเขาดูมีความเป็นสปอร์ต
ทุกอย่าง
เนาะเรียบหรูดูแพงด้วยก็คือเหมือนกับว่าผสมหลายๆสไตล์รวมกัน
อืม จริงๆทีแรกพี่อาจจะทดลองแบบโทรศัพท์ด้วยแต่เราก็บอกไว้ก่อนเลยว่ามันสามารถโทรรับสาย
อ่าได้
ได้จากพวงมาลัย
ใช่ก็คือเขาเรียกว่าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน
อ๋อโอเค
เนาะตรงนี้ก็จะรับสายโทรเข้าได้หรือว่าปฏิเสธสายได้นะคะแล้วก็พวกเหมือนกับว่าเพลงอะไรเงี้ยที่เราแบบเปิดเพลงกัน อันนี้เดี๋ยวเอื้อมไปแตะนิดนึงเปิดเพลงกันแล้วแบบว่าสมมติว่าไม่ถูกใจเพลงนี้เศร้าเกินไปเราก็เปลี่ยนเพลงได้
เปลี่ยนได้อ๋อ
เพิ่มเสียงลดเสียงได้เงี้ยลูกค้าค่อนข้างที่จะชื่นชอบ
อ๋อ
เนาะคุณสาวๆเนี่ยจะชอบ MU-X เป็นพิเศษ
เพราะมันสะดวกตรงนี้ใช่
นะคะ ใช่มันสะดวกสบายแล้วก็สำหรับอุ้มอะในมุมมองของ Mu-X อะพอทีแรกก็ไม่เปิดใจตอนตอนมาเป็นแรกๆเป็นเซลล์แรกๆรถมันใหญ่จะขับได้ไหมอะไรเงี้ยแต่พอลองมานั่งปุ๊บหูยทัศนวิสัยดีมากมองเห็นผู้ชายตรงนู้นชัดมากเลยค่ะ
ตรงนู้นเลยนะ
ใช่ค่ะคือแบบว่ารถเก่งนี่ไม่เห็นหรอกแต่เรานี่คือแบบมองไปเห็นแล้วค่ะพี่เสื้อแดงค่ะ
อ๋อเพราะว่ารถอะสูง
ใช่รถสูง
และนี่เบาะไฟฟ้าปรับได้ขึ้นมาอีก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เมื่อกี้หนูเห็นอะไรไม่รู้ เดี๋ยวหนูปรับขึ้นก่อน
เอ๊ะเอ๊ะ ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
เรานี่นะ
ไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็เบาะไฟฟ้านี่ก็ชอบนะ ชอบเล่น <laughs> ก็ในคลิปฝรั่งอะค่ะพี่จูนที่เขาเหมือนกับว่าเอาชีวิตรอดอะเนาะพวกฝรั่งเขาจะชอบสอนเหมือนกับแบบว่าเราโดนรัดคอเนาะประมาณนี้อะแล้วก็คือเขาปรับเบาะลงปุ๊บปุ๊บแล้วก็
เอาตัวรอด
เอาตัวรอดออกมาอ่ะแต่พอเป็น Mu-X ค่ะทุกคนดูนี่หนึ่งสองสาม
เพราะความสะดวกสบายนั่นเองที่เราให้ไป
เราก็อาจหันไปยิ้มกับเขาก็ได้นะ
ไม่ยิ้มก่อน
หนึ่งที
นายรัดคอเราทำไมอ่ะ
อะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ข้างข้างหลังนี่คือตั้งใจใช่ไหมเอามาโชว์ลูกค้าใช่ปะ
ตลก ใช่ทีแรกอะหนีผู้จัดการเที่ยวก็จะแอบแบบเปลี่ยนชุด
ขนอะไรออกมาปะ
เปลี่ยนชุดในรถเลยเอ้ามันกว้างขนาดนี้เป็นห้องแต่งตัวยังได้
อืม
ใช่ปะ
ลูกค้าอุ้มไปแคมปิ้ง
ไหนนะ
อ่าที่นอนเป่าลมอ่ะ
อ่าใส่ได้เลยเพราะเบาะมันพับเรียบเลย
เอาไปปูนอน อืม
อันนี้อาจจะแบบเดี๋ยวเราอินเสิร์ตภาพให้ดูว่าเบาะมันเรียบยังไง
แต่พี่จูนก็จะขึ้นมาเป็นแบบปิ้ง
ปิ้งหมายถึงตัวจูนปิ้งขึ้นมาเลยไม่ใช่
ตัว หรือตัวเราหายไป
เออได้อยู่นะนั้นก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะ ใช่
จริงๆเราหนีออกมานานพอสมควรแล้ว
อาจจะถึงเวลาที่พี่จูนจะต้องกลับไปทำงาน
เดี๋ยว งุยงุย อ๋อ โอเคแล้ววันนี้คือจูนอะ นัดน้องอุ้มแบบกระทันหันมากเพราะว่าน้องอุ้มอะ
ใช่ค่ะ
ตอนเนี้ยวันนี้ไม่ใช่เวรเนาะ
ใช่ไม่ใช่เวร
อ่าแต่ว่าเราก็ตอบออนไลน์ได้ตลอด
อืมมัน
งั้นเออ
มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงแบบแจ้งลูกค้าตลอดว่าก่อนเข้ามาโทรบอกเซลล์นิดนึงนะคะ
โอ๊ะ จะได้เจอหน้ากัน
ใช่บางทีเราไม่ใช่เวรไม่ใช่อะไรเนาะ
แล้วก็ น้องอุ้มฝากเพจหน่อยไหม
ได้ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพจอุ้มอุ้มอีซูซุโปรเดตเมืองนนท์ด้วยนะคะ
มา
แล้วก็ตอนนี้ค่ะอุ้มเพิ่งเปิด channel ใหม่อยู่ใน YouTube นะคะ ชื่อ channel อุ้มอุ้มอีซูซุโปรเดตเมืองนนท์เหมือนเดิม ชื่อเหมือนเพจทุกอย่างเลยฝากไปกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าเซลล์จะเข้าเวรหรือว่าอยู่บ้าน ตอนนี้ก็มีบริการจองออนไลน์เนาะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอืม
โอเคค่ะงั้นฝากช่องของพี่ด้วยนะคะของอีซูซุเมืองนนท์มาว่ายังไงไม่ให้น้องอุ้มมาเป็นคนพูด
โอเคค่ะ อุ๊ยเขิน <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ หรือว่าอยากให้เราพาไปเที่ยวที่ไหน อยากเจอกับเซลล์ท่านไหนใน Isuzu Auto Center สาขานนทบุรี กดไลค์กดแชร์
กดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวจูนอ่ะ จะแอบนัดพี่ๆที่ไม่ใช่เวรเนี่ยออกไปเที่ยวอีกแต่ดูว่าเขาจะแนะนำร้านไหนอย่างร้านเนี้ยอยู่ในโซนของแถวบ้านน้องอุ้มเนาะเราก็เลยเฮ้ย
ใช่ อ่ะอุ๊ยไปเปิดโลเขา
เฮ้ยไม่แต่บ้านน้องอุ้มก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นถ้าอยู่ตรงนั้นนี่น้องต้องอยู่ในน้ำ
ใช่
เอ๊ะ
เออ ก็ได้โอเค
โอเค โอเค งั้นวันนี้นะคะ เราสองคน
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เออเดี๋ยวจูนต้องกลับไปรับกรรมนะคะ ผู้จัดการรออยู่ บ๊ายบาย